พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในปุญญวิปากสูตรความว่ามาพิกเวปุญญาณังพายิทธสุขเสตังพิกเวอธิวันนังยติทังปุญญานานติดูก่อนท่านผู้เห็นภายในวัฏฏสงสารท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลยเพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเราย่อมรู้ชัดผลแห่งบุญอันน่าปรารถนาน่าใครน่าพอใจที่เราเสวยแล้วตลอดกาลนานบนเป็นบ่บอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตพระองค์ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวงทรงเห็นชัดดยาณทัศนะอันบริสุทธิ์ถึงอนุภาพแห่งบุญ ทรงเห็นอดีตมนุษย์ผู้ทำบาปแล้วไปเสวยทุกข์ในมหานรกและทวยเทพที่กำลังเสวยทิพยสมบัติอยู่ในสุคติโลกสวรรค์เพราะสร้างบุญมาดีนิพพานพบสามโลการเป็นอย่างไรพระพุทธองค์ทรงเห็นแจ้งแทงตลอดหมดจึงทรงสรุปให้เหล่าพุทธบริษัทได้ทราบว่าปุญญานิปารโลกสิง ปฏิถาโหนติปานินังบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ในปรโลกบรรรพบุพรุษของเราได้เห็นคุณค่าของบุญจึงดำเนินชีวิตตามหลักของพระพุทธศาสนามีการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนากันมาอย่างต่อนเนื่องจนทำให้ประเทศชาติมีแต่ความสงบสุขมีความอุดมสมบูรณ์ตลอ,อดมาแต่ในปัจจุบัน เราได้ให้ความสำคัญด้านเทคโนโลยีกันมากมุ่งพัฒนาทางด้านวัตถุจนเริ่มพัฒนาจิตใจทำให้คนส่วนใหญ่ประมาทในการสั่งสมบุญซึ่งจะเป็นสบียงที่สำคัญในการเดินทางไกลไปสู่ปรโลกบางคนมีความเข้าใจไม่ถูกต้องคิดว่าบุญบาปไม่มีเพราะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เลยไม่เชื่อในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ผู้รู้ทั้งหลายท่าได้พิสูจน์แล้วว่าบนบาปมีจริงทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงเพราะไปรู้ไปเห็นได้ด้วยธรรมจักขุและญาณทัศนะทีละเอียดลึกซึ้งเกินกว่าวิสัยของผุ้โชนจะคิดเอาเองได้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดที่เรียกว่าเป็นอจินไตยเพราะดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าดูก่อมิกสูทั้งหลายอาจินไตยสี่อย่างนี้ไม่ควรคิดผู้ใดคิดคู้นั้นเพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้าจะได้รับความลำบากเปล่าอาจินไตยสี่อย่างได้แก่พุทธว,วิสัยก็เป็นวิสัยของเราสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนั้น เนการแสดงปฏิหารของพระพุทธองค์เป็นต้นยางที่สองคือชานาวิสัยเป็นวิสัยของผู้มีชาญเช่นการเหาะเหินเดินอากาศอย่างที่สามคือวิบากแห่งกรรมเป็นผลของการกระทำถ้าทำบุญก็ย่อมได้รับผลคือความสุขถ้าทำบาปก็ย่อมได้รับผลคือความทุกข์และประการสุดท้ายคือ โลกจินดาคือความคิดในเรื่องโลกเช่นใครน่ะเป็นผู้สร้างโลกใครเป็นผู้สร้างดวงอาทิตย์เป็นต้นเรื่องเหล่านี้คิดเอาเองจะเป็นญ,ญามนุษย์ไม่ได้ต้องอาศัยปัญญาอันบริสุทธิ์ของพระธรรมกายภายในดังนั้นน่ะเรื่องอจินไตจึงไม่สามารถรู้ได้โดยการคิดจะรู้ได้โดยญานนณทัศนะ และเห็นได้โดยรรมาจักขูของระธรรมกายคล้ายอบก,การรักษาโรคของคนในสมัยก่อนแต่เดิมก็ไม่รู้ว่าโรคต่างๆเกิดมาจากสาเหตุอะไรเพราะเชื้อโรคไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าต่อมาม,อมีกล้องจุลทรรศเราจึงสามารถมองเห็นตัวของเชื้อโรคได้บนและบาปก็เช่นเดียวกันเป็นของละเอียด เรามองไม่เห็นด้วยตามนุษย์แต่สามารถเห็นได้ด้วยตาของพระธรรมกายผู้ที่เข้าถึงธรรมกายแล้วจึงจะทราบซึ่งเรื่องของบุญและบาปจะเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องของกฎแห่งกรรมเพราะพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผลบุคคลประกอบเหตุอย่างไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นเหมือนการปลูกทั่วย่อมได้ทั่ว โรงงาย่อมไึ่งงานพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องผลของบุญเอาไว้มากมายซึ่งในวันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างของผู้ที่รักในการทำบุญและด้ประสบผลบุญมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าอาดีตชาติของพระองค์ให้ฟังว่าในภพชาติหนึ่ง ได้สวยพระชาติเป็นลูกเศรษฐีแล้วก็เห็นทุกข์เห็นโทษในการครองเรือนจึงได้ทำการบริจาคมหาทานตลอดเจ็ดวันให้กับญาตจ,จกพระชาพนครเราครบเจ็ดวันก็ทิ้งทุกอย่างใครอยากได้อะไรก็ให้มาขนเอาไปได้เลยจากนั้นได้เดินทางเข้าไป่าหิมพานออกบวชเป็นดาบทท่านตังใจสมาทานมั่นในศีล และเจริญสมาธิภาวนาบำเพ็ญตบะธรรมปลีกวิเวกอยู่คนเดียวอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันท่านใช้เวลาไม่นานนักกระแดบรลกอภิญญาหาสมาบัติ8สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้หลังจากนั้นทา่านกระตั้งใจเจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปีมาถึงคราวละโลก ก็ได้ไปบังเกิดในพรมมนโลกเป็นมหาพรหมผู้มีอนุภาพมากมาได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอดเจ็ดสังวัตวิวัตกับหมายถึงว่าโลกนี้เจริญขึ้นสูงสุดและเสื่อมลงต่ำสุดถึงเจ็ดรอบทตงกยังสวยสุขที่เกิดจากฌานสมาบัติไม่เคลื่อนไปไหนเลยมาโลกถึงความพินาศถูกไฟบรรลยการเผาผลาญ ทำลายท่านได้เข้าถึงพรมมาโลกชั้นอาภัสรามาโลกยังไม่ถึงความวินาศได้กขาถึงวิมานพรมมันว่างเปล่าเป็นท้ามหาพรมผู้เป็นใหญ่กว่าพรมทั้งหมดใครใครก็ครอบงำไม่ได้เมื่อการเวลาผ่านไปจะสังวัตวิวัตกับท่านได้จุติมาบังเกิดเป็นท้าวสากะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึง 36ครั้งคร้้งเคลื่อนจากการเป็นจอมเทพก็ได้มาเป็นพระเจ้าจาักรพรรดิปรตั้งอยู่ในธรรมเป็นธรรมราชามีมหาสมุทรทั้งสนีะ่เป็นขอบเขตประก,กอบด้วยรัตนเจ็ดประการคือจากแก้วแก้วมณีขุนพลแก้วขุนคลังแก้วนางแก้วช้างแก้ว มากแก้วมีบุตรมากกว่าพันคนแต่ละท่านก็ล้วนแต่กล้าหารชาญชัยย่ำยีข้าศึกได้สาม,มารถครอบคลองปตพีมณฑนนี้อันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตโดยไม่ต้องใช้อาจยาไม่ต้องใช้สาตราวุธท่านได้สั่งสอนคนในพื้นปตพีให้ตั้งมันในศีลห้าด้วยความเป็นพระราชาผู้เรืองเดช มีวัตถุเครื่องปลื้มใจมากมายมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมากมหาจรช์ฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสได้ปฏิบัติตามธรรมที่พระเจ้าจากกักรพรรดิทรงแนะนำต่างก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปกันมากมายนี่ก็เป็นเรื่องอนุภาพของบุญจะนำความสุขและความสำเร็จมาให้คือ ถ้าหากมีบุญมากเวลามาเกิดก็มาเป็นใหญ่ในภพภูมินั้นๆโดยไปทาไปแก่งแย่งต่อสู้กับใครมันก็ว่าตำแหน่งเหล่านั้นได้รอคอยผู้มีบุญอยู่แล้วหากเป็นพรหมก็เป็นเท้ามาหาพรหมเป็นเทวดาก็เป็นเท้าสกเทวราชเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นจอมจักรพรรดิจะตาบุญลดหลั่นลงมาฐานะความมันอยู่ก็ด้อยลงมา เพราะฉะนั้นบุญยังเป็นตัวแปรของชีวิตที่สำคัญเป็นสิ่งที่ควรกระทําอย่างยิ่งตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตควรหมั่นสั่งสมบุญโดยการให้ทานอย่างส,สม่ำเสมอรักษาศีลในบริสุทธิ์และหมะั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจของเ,ขเราให้หยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็เมื่อแจงของเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วนกระแสบุญก็เกิดขึ้นในกลางกายจะบันดาลให้เราสำเร็จสมปรารถนานในทุกสิ่งเพราะฉะนั้นมาเกิดทั้งทีควรทำความดีให้ถึงพร้อมจะได้เบื่อหน่ายในการสั่งสมบุญกันเลยนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบรมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกมีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงรธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน คุณรู้ไหมทำไมมนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือน,นอกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกันเราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดูวงเดียวกันและอยู่ร่วมกันในโลกใ